สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้อาจารย์ปรีชาค่ะ วิ่งให้เด่น 5 3 ตัว 854 751 950 583 2 ตัว 5451 50 95 90 83 84 71 75 ค่ะ ต่อมาทะเลใจค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 970 และ 70 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 8 เด่น 9 2 ตัว 30 80 90 97 73 83 87 89 88 11 3 ตัว 083 087 089 088 387 389 ค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ด 709 ค่ะ งวดนี้ 3 ตัวมี 485 435 2 ตัว 85 35 38 86 87 88 06 07 08 89 86 85 59 56 96 ค่ะ ต่อมา K13 ค่ะ วิ่งบนให้เด่น 8 เด่น 0 เด่น 4 ค่ะ ต่อมาเลขธูปปู่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 07 บนค่ะ งวดนี้ 3 ตัวมี 913 2 ตัว 13 19 39 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนแอดจีระนันท์ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 7 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 เด่น 0 เด่น 1 ค่ะ ต่อมาแอดเนตรพารวยค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันแอดกรค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 07 บนค่ะ งวดนี้วิ่งล่างให้เด่น 2 เด่น 6 2 ตัว 26 15 29 69 ค่ะ ต่อมาอาจารย์สามารถค่ะ วิ่งบนล่างให้เด่น 4 เด่น 7 3 ตัว 6 7 4 2 ตัว 6 7 6 4 7 4 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ดุ่ยภรัณค่ะ 3 ตัวบน 015 016 018 019 215 216 218 219 059 159 259 2 ตัว 15 16 18 19 06 08 59 ล่าง 39 59 69 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวล่างแอดดั่งเม็ดทรายค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมา KK ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ด 079 และ 70 บนค่ะ งวดนี้ 3 ตัวบนมี 854 451 185 558 2 ตัว 15 18 45 48 58 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 2 เด่น 4 ค่ะ 2 ตัว 23 26 29 25 43 46 49 45 ค่ะ ต่อมาแอดตาค่ะ 2 ตัวบนมี 74 84 94 04 14 41 24 77 78 3 ตัว 57 46 74 07 42 74 624 ค่ะ ต่อมาแอดปุ๊รินทร์ค่ะ ชุดใหญ่ 2 ตัวล่างมี 69 60 61 79 70 71 59 50 51 89 90 81 ค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะ มี 13 16 18 36 38 68 ค่ะ ต่อมาสองตัวบนตรงโต๊ดแอดกิจค่ะ เข้ามาสี่งวดแล้วค่ะ งวดนี้มี 04 05 15 19 30 32 39 60 62 63 64 69 71 72 73 79 81 84 86 87 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ